โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ คลี เขาเกิดเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 1992 ที่นากริกประเทศอียิปต์ ซึ่งซาลาห์เริ่มต้นการเล่นฟุตบอล ด้วยการเล่นบอลจากทีมท้องถิ่นในบ้านเกิด ก่อนที่ในปี 2010 เขาจะได้ย้ายไปเป็นนักเตะระดับเยาวชนของเอ็นโมคารุน สโมสรลูกหนังที่อยู่ห่างไกลจากเมืองที่เขาพักอาศัยอย่างมาก แต่ทว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของนักเตะที่มีใจรักในกีฬาลูกหนังคนนี้ ซึ่งจากที่นี่เองที่ช่วยให้เขาพัฒนาฝีเท้า และโชว์ฟอร์มการเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถขึ้นมาเล่นในระดับเยาวชนทีมสำรอง จนสามารถขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ โดย 2 ฤดูกาลที่เจ้าตัวเล่นให้กับที่นี่ เขายิงไปได้ 11 ประตู จากการลงสนาม 38 นัด จนฝีเท้าไปเข้าตาแมวมองของบาเซิลทีมลูกหนังชื่อดังของลีกสวิตเซอร์แลนด์ จัดการดึงตัวซาลาห์เข้ามาร่วมทีมในปี 2012